ที่ให้ซื้อให้หนูน่ะบอกว่าว่างั้น
เก่านานแล้ว
เออนานแล้วก็ไม่รู้
ผมใส่อยู่แหละใส่ใส่
หนูมันซื้อขวดได้หวงแล้วอ่ะ
เออ
ไทเกอร์ยีไทเกอร์
มี tiger เหรอ แล้วมีอะไรอีก
มีหมี
แล้วงั้นเวลาฝนชุกอยู่นะ
หมีด้วย มีอะไรอีก
มันยศมันพอใช้
มีต่าย
เนี่ยประหลัดหนกเขาไปไปหาอิหมามแล้วก็บอกว่า
มีกระต่าย มีตัวอะไรอีก
ให้ดูต้นยางใหญ่ๆอ่ะตรงไหนมีใหญ่อ่ะ
มีมัง
monkey แล้วมีอะไรอีก
ลูกดกไหมลูกดกแล้วก็ลมแรงแล้วก็หัวจุกเนี่ยใหญ่แล้วฝนจะเยอะฝน
แมวด้วยเหรอ
โอ้ยใหญ่เงี้ยหัวหมง
จะหนัก
มีหมาด้วย
ก็ปีปีนี้เมย์บอก
มีหมาด้วย
มันบอกว่าฝนจะชุกปีนี้ฝนจะมาก
ต้องเกี่ยวให้หมดภายในกันยา
ก็ต้องต้องไอโดนเอาที่แหววน้ำยางน่ะ
เออ
ข้างบ้านหนูลูก
มีลูกไหมน่ะ
ใหญ่มีต้องของก็เดิดของก็เดิดใหญ่
มันไม่ดกเอง
เออ
ต้นพี่
มี
พี่ก็ใหญ่หักหักไปหักมา
มีไทเกอร์ด้วย
เออ อ๋อยังอยู่แล้วน่ะ
มี tiger ด้วย
เออดกหรือเปล่าลูกกันนะดกก็แปลว่าลมแรง
ทำไปเรื่อยทำอะไรเงี้ยแหละ
แต่มี่เต้นน่ารักมากเลย
ขายให้เจอถ้าเจอซื้อหมื่นหรือกี่หมื่นไม่ขายติดไว้นั่นเอาไว้ใคร
เออ เออจะเก็บไว้
ไว้ใครปลูกเปลือกปลูกบ้าน
น้องไอเต้น
ลูก
สวยๆนะ
แค่นั้นแหละเครื่องหลาน
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ขายไปก็ไม่ได้อะไร
ยิ้มยังไงคะ
เนี่ยปีเนี้ยป้าว่าฝนจะเยอะเพราะว่าหนาวจนเดือนสี่แรมเลยไหมแล้ว
ยิ้มแล้วเหรอน่ะยิ้มยัง
แรมหยุดอะ
เมื่อวาน
ไงอ่ะ
มันจะตกตากฝนนะปลายปีก็เยอะ
ปีเนี้ยฝนจะชุกแล้วเราทำนาต้องดูจังหวะ
น้ำน้ำคลองก็เห็นมันก็ไหลเอื่อยนะลูก
เนี่ยมีน่ะ
เปิดเลยเปิด
เออ
แต่ไม่ถึงนานแล้วว่าเขาบอกข้างหน้าเขาบอกไปทำ
เขาบอกยังดีพอได้มั่ง
ประปา
แล้วพนั้นด้วยไอ้เจ้านกหนูมันจะอดตายกันหมด บอกว่าเอ้ยมันไม่เข้ามาหมดแล้วแม่น้ำอ่ะ
เอาใส่อะไรที่เอวนะ
เอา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 ขา
โอ้
โบดิโบมันต้องใส่หัวแต่มันลงไปเอวได้ไงไม่รู้
กลางไปหมดแล้ว
ใส่ที่เอว
ขากลางไปหมดแล้ว
ดี
ขากลางไปหมดแล้ว
ดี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 สนุกไหมคะ
หนุกนะคะลูก
ดีดีดี
เออดีดีเต้นก็เต้นก็เต้นก็
กระโดดเข้าออกกำลังกายลูก
เต้นก็
เอาลูกโป่งแตกไปหมดแล้ว
เต้นก็